ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดยใหม่ อีซู ดีแม็ก พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
อยากจะย้ำท่านผู้ชมนะครับว่า Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ ในรุ่นใหม่นี้นะครับ ก็คือตั้งแต่เปิดตัวมาแล้วจนถึงวันนี้
อ่าครับผม
สิบ กว่าปีเนี่ยเราเน้นมาก
ครับ
ๆ คือนี่คือการล็อกหัวเก๋งแบบ สอง ชั้น การล็อก สอง ชั้นของหัวเก๋งตัวรถ Isuzu รุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือพี่หมูอาจจะดึงงี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อก
อ่า ครับผม
แล้วก็ปลดล็อกตัวที่ สอง คืออันนี้ แล้วก็ดันหัวเก๋งขึ้น
อ่าดันขึ้นอ่าเดี๋ยว
นะครับ แล้วก็จะมีตัว pin lock
เดี๋ยวให้หมูลองทำเลยไหมอ่าลองดูนะครับคุณผู้ชมอาจจะเปิดเองนะครับ
ได้ครับ เชิญครับ ปลดล็อกที่หนึ่งครับ โอเคครับปลดล็อกสองคือดึงตัวนี้แล้วก็มือขวาดันขึ้น มือขวาดันขึ้นใช่ครับ สบายๆ แล้วก็
แค่นี้ครับแล้วก็เอาตัว
มันล็อกแล้วหนึ่ง step เราเสียบ
ครับ
pin lock อีกหนึ่งตัว
นี่ครับคุณผู้ชม ง่ายๆ
นี่คือเครื่องยนต์ ห้าจุดหนึ่ง ลิตร
ครับ
เครื่องยนต์ ห้าพันหนึ่งร้อย ซีซี แล้วก็มีการปรับเครื่องยนต์แล้วแต่แรงม้าแรงบิด
ครับผม
คันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าก็จะ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ
ครับ
นี่คือเครื่องยนต์ สี่ สูบ
แล้วระบบส่งกำลังครับ
ถ้าเป็นเกียร์เดินหน้าคือเกียร์ หก speed อย่างที่เรียนตอนที่เราเปิดรายการนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าเกียร์เดินหน้า
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เหมือนรถปิกอัพเลย
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นเกียร์แบบ synchromesh
ครับ
แต่ถ้าเราใช้เครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น ก็จะมีตัว สองร้อยสิบ แรงม้า
ครับ
รุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างที่กล่าวไป สองร้อยสิบ แรงม้าเป็นเกียร์ที่ใช้กับของ สิบ ล้อ
ครับ
เกียร์ สิบ ล้อเนี่ยเฉพาะเกียร์ที่หนึ่งครับ ก็คือเป็นฟันเฟืองขบกันซึ่งไม่ใช่ระบบที่เป็น synchromesh เพราะฉะนั้นเกียร์หนึ่งเขายากนิดนึง แต่ถ้า สอง สาม สี่ ห้า หก เป็น synchromesh ก็จะเข้าง่ายเหมือนรถปิกอัพ
อื
แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ครับ
ม
ถ้าเราขับถูกต้องปลอดภัยตามจังหวะก็คือเปลี่ยนเกียร์ณรอบเครื่องยนต์ที่ให้ green zone
อืม
green zone ก็หมายความว่ามันจะมีขีดที่หน้าปัด วัดรอบสักประมาณพันสี่พันห้าพันหกแถวๆนี้ครับกำลังดีเลย แล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์ขึ้นไล่เกียร์ขึ้นตาม step รถยนต์ก็จะไปด้วยอัตราเร่งที่ใช้แรงบิดสูงสุดพร้อมๆกับเปลี่ยนเกียร์ตรงกับความเร็วในเกียร์นั้นๆ
คือง่ายผู้ซื้อหรือผู้ประกอบการซื้อไปใช้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปศึกษาเรื่องการใช้ระบบเกียร์นิดนึง
ปกติเรามีอบรมให้นะครับ
นะครับเพราะ อ่ามี
เวลาที่เรามีการขายรถใหม่เนี่ยเรามีการแนะนำโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของทางผู้จำหน่ายอีซูซุทั่วประเทศ
ครับผม
ถ้าเป็นการใช้รถที่แบบมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ มีการสัมมนาแล้วก็จัดอบรมให้ด้วยเช่นกัน
อ่า รู้หลักวิธีการใช้เกียร์อย่างถูกต้องนะครับที่สำคัญการดูแลรักษารถอย่างถูกต้องด้วยคือรถท่านซื้อไปเนี่ยคันนึงไม่ใช่ถูกๆคันหนึ่งเป็นหลักล้านนะครับ
พี่หมูทราบไหมครับว่ารถรุ่นใหม่รับประกันกี่ปี
กี่ปีครับ
เมื่อก่อนคือ สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรเอง
อ่า
นะครับ
ฮะ
วันนี้คือรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง
โอ้โหระยะทางยาวเลย
แต่ขอให้ปฏิบัติตามกติกาของการนำรถยนต์เข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนะครับ
เข้าศูนย์บริการตลอด อ่า
คือต้องเน้นนะครับว่าเข้าศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุอย่างถูกต้อง อยากเรียนว่าการใช้รถยนต์หนึ่งคัน รถยนต์แต่ละยี่ห้อมีความแตกต่างในการใช้งานและก็มีการซ่อมบำรุงที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม อ่า
ถ้าเป็นรถบรรทุกขนาดกลาง Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ ณ วันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเลือกใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือ สองร้อยสิบ แรงม้า ความยาวตัวถังมีตั้งแต่ สี่จุดสอง เมตร ห้าจุดหก เมตร หกจุดห้า เมตร
ครับ
ทั้งหมดคือพิกัดน้ำหนักรถตัวถังรวมบรรทุกไม่เกิน สิบห้า ตัน
ครับ
การใช้งานบางรุ่นก็คือเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ สองหมื่น กิโลเมตร
ครับ
แต่ส่วนใหญ่นะครับเปลี่ยนที่ สองหมื่น ทุกๆครั้งเลย
ครับ
แล้วก็ขอให้ท่านรักษาสิทธิ์การรับประกันโดยการที่เอารถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่าน ย้ำนะครับว่าศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุเท่านั้น
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า โปรโมชั่นก็คือว่าเขารับประกันรถยนต์คือ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง